สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมอีกหนึ่งคันนะครับ ในส่วนของ MITSUBISHI LANCER นะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ขับเคลื่อนมาน้อยมากนะครับ วิ่งแค่ประมาณ เจ็ดหมื่น โลนะครับ ถ้าใครสนใจไปตรวจสอบไปเช็คสภาพรถได้เลยนะครับ คันนี้สวยงามครับ เป็นรถปีสด น่าสนใจมากๆนะครับ ให้ผ่อนได้นะครับ จะผ่อน สี่ ปี ห้า ปีแล้วแต่ครับ ไปเลือกเลยครับ โทรเจรจาสอบถามพูดคุยรายละเอียดเลยนะครับ สำหรับ Cedia Lancer ก็เป็นรถที่ใช้งานคล่องๆครับ ใช้ง่าย ไม่จุกจิกมากมายอะไรนะครับ หาความรู้ได้ใน Cedia หรือ Lancer ขับนั่นแหละครับ ในแฟนเพจ Facebook มีคนใช้งานอยู่เยอะครับ เป็นที่นิยม ทรงไม่ตกยุคและก็ราคาไม่แพงถูกใจคนซื้อมากๆนะครับสำหรับรถมือสอง ตัวนี้ขายสด หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าขายผ่อนก็มีนะครับ ลองเช็ครายละเอียดกับคนขายนะครับ ไลน์ไปโทรไปตรวจสอบกันดูเลยนะครับสำหรับผมนำเสนอนะครับ ภายในยังสวยสะอาดใหม่อยู่เลยนะครับ ถ้าชอบให้เน้นโทรนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดหก ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ Airbag เอ บี เอส สภาพสวยงามครับ ขออภัยรูปมีมาน้อยนะครับ แต่ที่แน่นอนคือคันนี้ผ่อนได้ครับ ถ้าใครเน้นหารถไว้ใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใช้ยาวๆผ่อนไปเลยครับ เบาๆ สี่พัน ห้าพัน หรือจะผ่อนแบบ สามพัน กว่าๆก็มีนะครับ ก็ไปเลือกไปคุยกับคนขายเขาดูนะครับ จัดไฟแนนซ์อยู่แล้ว ลองชมดูนะครับ ถ้าถึงรูปจะมีน้อยแต่ก็ดูได้ถึงความใหม่แล้วก็ยังสดอยู่เลยนะครับ เรียกว่าปี สองพันสิบเอ็ด นี่ก็น่าสนใจครับ วันนี้ก็ไล่ปีมาเลยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ สองพันเจ็ด มาถึง สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับ จัดให้ครบเครื่องเลยนะครับ จะได้เปรียบเทียบตรวจสอบกันได้นะครับ ว่าควรจะเล่นแบบไหนไหวแค่ไหนนะครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ผ่อนได้ MITSUBISHI LANCER ปี สองพันสิบเอ็ด หนึ่งจุดหก ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ